ตาย
อุ้ยโอ้โหได้อยู่ปลาย skill โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับแนวทางการเล่นทาจิสาย jungle กันนะครับเนื่องจาก patch ล่าสุดเนี่ยตัวของทาจิได้รับการปรับสมดุลมาให้มีความสามารถในการได้เกราะจากพลังโจมตีนะเพราะงั้นเมื่อพอทาจิเนี่ยออกของพลังโจมตีมากขึ้นนะครับก็ตัวทาจิก็ได้เกราะมากขึ้นนะมันทำให้ทาจิที่ออกของ damage นิดนึงเนี่ยมันก็ได้เกราะมากขึ้นบวกกับในส่วนของท่าหนึ่งเนี่ยก็ได้รับการ buff ให้ skill ใส่ creep แรงขึ้นอีกนะเพราะงั้นมันก็เลยเล่นง่ายมากขึ้นนะแรงขึ้นอีกกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าค่อนข้างดีนะเพราะงั้นดอยเลยมองว่าทาจิใน patch นี้ค่อนข้างจะฟาร์มง่ายมากขึ้นแล้วก็เหมาะสำหรับการฟาร์มป่ามากขึ้นนะครับไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับทาจิ jungle ใน patch นี้นะครับ
จะไปกดล่างเหรอ เฮ้ยกูเจอฟอร์เรนให้ไหมเพื่อน ไม่ไปบนก่อนเหรอโจ๊กเกอร์
ช่วยฉันฟาร์มหน่อย
น้องนอนกันแล้วครับนอนกันเรียบร้อยแล้วครับ
The sound of the waves is the
ผม
ขอบคุณครับ
dragon's song.
จัดไป เดี๋ยวนะ อ๋อกูว่าแล้วแม่งต้องมาอยู่ออนเล็กแครี่สมัย
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
ระวังบูหายนะพี่
ไม่น่าไม่น่า
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song.
อุ้ยตายเลยเหรอ โอ้ my god
แต่เว็บด้วยเหรอ
เจ็บเวฟเลยจ้ะ
เฮ้ย
ได้อยู่นะ
ห้าวมากห้าวมากอยากอยากจะไขอยากจะตอบ
สวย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  ระวังมันขึ้นไป
มาก
มันปิดป้อมไปแล้วอ่ะวันเดอร์อ่ะ ไม่ไหวว่ะต้นเกมนี่คือสู้โรเลออนไม่ได้เลย
แต่เก็บแต่ตรงบัฟเลยน่าจะโหดสุดๆ
Those who fall under the fanged sword
รอเลยครับรอยาวๆเลยผม
will be swallowed by the waves.
อ่ะ
ๆทำไมเลือดมันออกสามทีเลยวะ
มันมีมันเป็นบั๊กจริงๆมันเป็นบั๊กหรอกเรียกว่าเป็นทริคแล้วกัน
อ๋อ แม่งไม่ลงไปล่างด้วยได้ก่อนฟรีแล้วเลย
น่าจะได้นี่ฟรีป่ะมันก็ได้ดาร์กฟรีป่ะ
เฮ้ยแบบเทียบพอดีมันลำสามหนึ่งได้มั้ง
บ้าเกิน
มันทำได้นะตัวพี่ไม่แรงขนาดนั้นนะ
แรงอยู่
ตัวเราไม่มีตัวไหนฆ่ามันเลยนะตอนนี้
เออมันทำได้นะจริงๆอะ
มันต้องมันต้องใจได้อยู่ โอ้โหมันเอาเพื่อนเราตุยเลยเหรอ
มันจะไม่สลับเลนจริงๆหรอวะโจ๊กเกอร์ เจอฟอร์เรนมันได้อะไรวะ
ไม่มีล้านกว่าตัว
หลบหลบ
Like a wave upon the rock.
ตายหมดตายหมดด้านหลังด้านหลังมีฟอร์เรนอยู่ ติ สวย
ได้หมดแล้ว
ติวสับไปแล้ว
ผมมีอยู่
เลสมันขึ้นด้วย
มาจ้าหยิบมาในกรณีไหนครับนั่นน่ะสิผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันอยากลองเล่นเฉยๆครับมาจ้า
มีฝั่งมันเข้ากันแบบว่า ไม่ได้กลัวชีวิตเลยเลย
มันแรงอ่ะเอามาเจอโรเลออนแม่งไม่คุ้มต้องเอามาเจอตัวโปรครับแบบพวกลิลี่อะไรพวกเนี้ยสู้ได้ครับ อันนี้มันแรงไปหน่อย
Those who fall under the fanged sword will be swallowed by the waves. Yeah.
รู้วิธีสู้เลยนะ
Like a river in spring,
ต้องออกอันนี้ก่อน
reflecting the moonlight.
แล้วก็ไปกดนี่ครับไม่งั้น damage ไม่มี
แดงหายไหมนะ
ไม่หายไม่หายหรอกมันไม่มีใครเข้าไปอ่ะ
เมื่อกี้มีอันนี้ มันมาเดินเล่น
The sound of the waves is the dragon's song.
สองพันคาเฟนี่
ข้างบนมี
เอาแฟ รี่
The blowing
ซิล
มาด้วย
wind
มีเลสด้วยนะ
and the falling blossoms are this island's song.
เดินไปทางนั้นเจอฟอร์เรนนะ
เห็นละ
ตรงเลสอะ
โอ้นิดเดียว ได้ damage ไม่มีเลยวะ
มันดักเหรอ
อุ้ยปลาดอกด้วย
มันปลาดอกแล้วปลาดอกแล้วนะ ยังไม่ติดนะแค่ ปลาดอก
I am the sword of the silent
นะเห รอ
and its shield. Yeah.
ติวอยู่ล่างมันไม่ตีนะมังกร
มีล่างนะเทว
Those who fall under the fanged sword will be swallowed by the waves.
สู้ได้นะมังกรเก่งได้เปรียบกว่าเยอะเลย
วอลเลนจะตายแล้วเนี่ยต้องรอด <laughs> ไม่กันด้วยกลัวเกิน
My fanged sword as it pierces your soul.
ไม่ได้วาร์ปเลื่อยฝ่าใส่หัวรัว
ยังไงก็ตาย เต็มเลยวะไม่น่าได้เล่น
ระวังนะโรเลออนไปนะครับ
ๆได้แค่นั้นแหละ
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song.
ปิดป้อมวะ แบบแจ็คเพิ่มให้ดีกว่า
มีเลสนะเลสมันขึ้นนะ
Like a river in spring, light. Call my fanged sword as it pierces your soul.
วอลเลนอยู่ล่าง
An ally has been defeated.
กำลังไปสอน
An enemy has been defeated.
มันจะสวนแล้วนะ มันติดละ
อ๋อพอเก็ตแล้วว่าใช้เลื่อยยังไง ไม่น่าไหวนะพี่จ๊อบ
น่าจะพอได้นะลอง ไม่มีติดแล้ว
ไปวืดละ
ไม่มีแข่งไม่มีแข่งไม่มีเลย ตายตาย
<laughs> วืดซ้ำวืดซ้อนอย่างนี้
มืดมืด
แห้ง แห้งยังไงก็แห้ง วืดแล้ววืดอีก
ยังมีแข่งไงยังมีก็จะเล่นเหรอ
ไปแล้วจู้
เริ่มเป็นวะเริ่มเป็นคน
Those who fall under the fanged sword
สร้างมันก็หนุกเหมือนกันนะเนี่ย เอาเลื่อยไปตกใส่หัวเขารัว
will be swallowed.
เก็บแตกไป
ๆมันก็มี damage น่ารำคาญอยู่อะ จะทำยังไงให้เลือดมันตกใส่หัวเยอะๆวะ
มันได้ skill หนึ่งรอบละครั้งไง มัน <laughs> ก็ได้แค่นั้นนะ
ต้องได้ของก่อนครับ
ให้ผมก่อนหน้านี้ผมเห็นมันตกสามรอบเลยนะ
ต้องได้ของก่อนถึงจะเล่นได้
ไม่มันมันจะตกแล้วมันจะไหลมากิจมันจะไม่ให้ตกใส่หัวเฉยๆมีสามมีสามจังหวะ
ข้างบนแห้ง
เอ้ยติโรเลออน
แข็งกู เนี่ย สายหลุดเลย
The blowing wind and the falling blossoms are their silence.
โอเคเราเล่นได้แล้วถ้ามีของสองชิ้นเล่นได้แล้วเนี่ย
ตกเหมือนกันนะเนี่ย <chuckles>
จบเลยปะ จบเลยได้อะไม่ได้
Those who fall under the fanged sword will be swallowed by the waves. Yeah.
เออแต่พอได้โอ้สเปียร์ฟาร์มสบายเลย เป็นลิโป้ โอ้โหไหวไหมตรงนั้น มีสวนนะมีชาวสวนไหมมีมีอะไรบ้าง เรากำลังไปแข่งใจไว้
โอ้ยทีเดียวโอ้โหเกือบตาย
โอ้โห อุ้ยโอ้โหได้อยู่ปลายสกิล
เกือบตุย จะ
นี่ของอะไรพี่มี
ไปแล้ว
<laughs> ตกใจเดินให้มันยิงกันเลย
เฮ้ยอันตีกันบ้านว่ะ
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
อืม ตัดเลือดครับยังไงก็ต้องตัดเลือดว่ะเกมนี้
เจ็ดสิบ damage เจ็ดสิบ damage <chuckles>
หนึ่งสอง
ตะกี้
ไม่ติดบั๊กครับ
โอ้บูมติ๊กเหรอครับ
Sword as it pierces your soul.
ไม่ว่างไปตีนี่แล้วพี่มี ไม่ว่างตีแดงแล้ว
เล่นเป็นตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มันเก่งนี่สนุกมากเลย
เฮ้ยตัวมันบั๊กเยอะอยู่
ติ
เอ็กต้านะ
ก็เข้าใจเนี่ยวิธีการเล่นที่แท้จริง
เมื่อก่อนคนไปเล่นแทงกันเนี่ย จริงๆก็ damage full แล้วดีสุดแบบ
ขอนะดอยขอนะ
เกาะไฟเผาลาช็อต
เอ้า stack หมด
The sound of the waves
โอเค stack เต็ม
dragon's song.
<laughs> ได้กลางอะ
ปิดป้อม
โอ้ยเลือดขึ้นทีละพันสี่
ใช้บักกันใช้บักโชว์ให้มีกันหนึ่งสอง
โอ้โห แรงไปไหม
โอ้โหแรงไปไหมเออใช่แรงไปไหม โรออนตัว
ป้อมมาแรง
ตัวอะไรแรงไป
คนนะไม่ค่อยแรงหรอก
เป็นอะไรครับเนี่ยเราเป็นข้อเลย
จะเต็มแล้วโจ้ไอ้เจ้าแม่งคล้ายๆมาเก่งกล้าเลยตอน
Those who fall under the fanged sword
สายมุมติกอะสรุป ไอ้สรุปแล้วมันไม่ต้องออกหมวกอะ
หมวกอะไรมงกุฎเหรอ
สายนั้น เออมงกุฎอะ
แกกำลังออกเนี่ยกำลังออกมงกุฎอยู่เนี่ย
คุณเวทเยอะดิ ไม่มีไม่มีก่อเกิดใช่ไหม
เออไม่ต้องมีก็เกิด
กระโดดขึ้นป้อมงงๆไม่ได้
อ่าสแต็กหมด
มันเคลียร์ได้วะ
ดูดเลือดทีละพันสาม
The sound of the waves is the dragon's song.
ดูด damage ยังไงให้คุมมาเนี่ยผมเข้าไปมั่วเลยอะแล้วก็ฟัน
ครับ แม่ปลาเลื่อยไกลๆกันไงตอนระหว่างก่อนไฟ
Like a wave upon the rock.
พืดสองมัน
โอ้โห
<laughs> เป็นมาหลอกอะคอสเพย์
stack เรื่อยมันเพิ่มอะไรวะพี่
อะ แตกเลื่อยไหนไม่มี
เพิ่มพลังโจมตีที่ขโมยมา
มันคือตัวหนึ่งเราดูดเราดูด damage ได้แค่ไม่เกินเจ็ด เจ็ดครั้งคือยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าถ้าจำไม่ผิด จำไม่แน่ใจจำเลขถูกป่ะนะ
สองทีนะนี่กูฟันมึงสองทีนะ
ดูดเลือดดูดเลือด ชึบชึบ
ตายพอดีแล้ว
ทีเดียวแตกโอเคสวย
จบแล้วมั้งเนี่ย
แค่นั้นเหรอตัวละครที่หนึ่งหนึ่งเก่งที่สุดในเกม เงินกูเยอะไงเออ
ดูเลือดโอ้โหครึ่งหลอดโอ้โหแม่งเลยอะไรวะเนี่ย
ตะกี้คือตัวละครที่มีอมตะสามวิเองก็ได้โคขาว
<laughs>
มันต้องมีของอะมาจ้าแม่งเหมือนแม่งเหมือนแบบว่าตัวไอ้นี่เลยอะเหมือนเดิมเลยอะเหมือนตอนนั้นอะที่มาจ้าติด meta ตอนแข่งอะ ก็คือได้ได้ของกันเวทมาชิ้นหนึ่งก็คือเก่งแล้วอันนี้ก็พอกันครับเหมือนกันของสองชิ้นคือเก่ง
เงา ป่า
เอาไม่ลง
แต่ว่า กลางกลางป่ากลางกลาง
สนุกดีว่ะเด็กซ่าเริ่ม เริ่มอยาก
เริ่มติดใจ
เริ่มอยากเล่นให้บรรลุ
ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับทาจิ jungle ในวันนี้นะก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับข้อเสียมันอย่างหนึ่งก็คือช่วงต้นเกมเนี่ยค่อนข้างจะฟาร์มช้านะสี่เวลแรกค่อนข้างจะฟาร์มช้านะครับแล้วก็จะเริ่มออนไลน์เนี่ยตอนเริ่มมี ulti แล้วนะครับอารมณ์มันเนี่ยมันจะเป็นตัวกลางๆนะครับเล่นได้แบบว่าเป็นแบบป่าแนวแบบว่า support เพื่อนนะครับแบบว่ารับ damage ให้เพื่อนเข้าออกสร้าง damage เป็นหมู่อะไรอย่างงี้นะครับไม่ได้เน้นทาง ซี ซี อะไรอย่างงี้นะครับใครนึกไม่ออกมันจะทรงๆคล้ายๆริปโป้อะไรอย่างเงี้ย feel นั้นนะฮะแต่อาจจะไม่เดือดเท่าแต่ว่าจะเป็นทรงคล้ายๆริปโป้นะสำหรับการเล่นตัวของทาจิป่านะเพราะงั้นใครที่จะหาทาจิป่ามาเล่นเนี่ยก็เป็น draft เพื่อเคาน์เตอร์ละกันนะหรือใครอยากหาตัวอะไรป่าเท่ๆสักตัวทาจิก็เป็นตัวนึงที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้ละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน